อยู่กันกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เรื่องปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง และแนวทางป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับ ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ 1 ก็คือวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยง ที่มีผลต่อสุขภาพและแนวทางป้องกันนะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีเรื่องเดียวเลยนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ว่า ในปัจจัยเสี่ยงเนี้ยนะครับ ที่มีปัจจัยเช่น ปัจจัยมลพิษต่างๆนะครับ สภาพถนนการจราจรนะครับ เราจะมี แนวทางป้องกันอย่างไรนะครับ ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับ หมายถึงสถานการณ์นะครับ หรือการกระทำ หรือสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มีผลให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับ ได้แก่พันธุกรรม สิ่งแวดล้อมนะครับ และเศรษฐกิจ ต่อมาคือพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับ หมายถึง พฤติกรรมการกระทำของบุคคลนะครับ ที่ส่งผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัว สังคมนะครับ และสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่น พฤติกรรมการกินอาหารนะครับ พฤติกรรมการติดสารเสพติดนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับ มาดูนะครับที่ปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมอย่างที่1นะครับ ก็คือเรื่องของมลพิษต่างๆนะครับ มลพิษนะครับ ปัจจัยที่มันเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับ ก็คือ 1 มลพิษทางอากาศนะครับ ก็ได้แก่ อากาศนะครับที่มีแก๊สพิษนะครับ หรือว่ามีเชื้อโรคนะครับ ฝุ่นละอองนะครับ หรือเขม่าวควันปะปนนะครับ ซึ่งมลพิษเหล่านี้ จะก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับ จนส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ และระบบประสาท ต่อมานะครับก็คือมลพิษทางน้ำนะครับ ได้แก่ น้ำที่มีสารพิษปะปนนะครับ น้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่สามารถนำมาใช้ได้ 3 นะครับก็คือมลพิษทางเสียง ก็ได้แก่เสียงที่มันดังนะครับ จนส่งผลกระทบต่อร่างกาย และจิตใจนะครับ เช่นเสียงการเร่งเครื่องยนต์เพื่อ แข่งรถจักรยานยนต์นะครับของวัยรุ่นบนท้องถนน หรือว่าเสียงเครื่องจักรกลนะครับกำลังทำงาน อันนี้เป็นปัจจัยนะครับ เป็นปัจจัย 4 ขยะมูลฝอยนะครับ ซึ่งมีจำนวนมากนะครับ จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค และสิ่งนำโรคต่างๆนะครับ ส่งผลให้คนเราเกิดความเจ็บป่วยได้ 5 นะครับ ก็คือสิ่งปฏิกูล ได้แก่ของเสียที่ออกจากร่างกายของเรานะครับ เช่น อุจจาระปัสสาวะ ซึ่งหากปะปนลงในแม่น้ำลำคลองนะครับ หรือพื้นดินจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อโรคได้ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงเมื่อกี้คือปัจจัยเสี่ยงนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงก็คือ 1. การที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีพิษเนี่ยแหละครับ เช่น อากาศที่มันเป็นพิษหรือน้ำเน่าเสียนะครับ เสียงดัง เสียงรบกวนเนี่ย อาจเป็นเพราะความจำเป็นในการอยู่อาศัยหรือความทำมาหากินก็ตามนะครับ 2 ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทราบ ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพ จึงยังคงทำอยู่ จึงยังคงอยู่ณที่นั้นไม่หลีกเลี่ยงไปไหน อันนี้คือเรามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพแล้วนะครับ แนวทางป้องกันครับ แนวทางป้องกันยังไงที่เราจะหลีกเลี่ยงจากมลพิษนี้ได้นะครับ 1นะครับก็คือให้เราหลีกเลี่ยงเลยนะครับ จากมลพิษต่างๆ ทั้งอากาศเป็นพิษทั้งน้ำเน่าเสียนะครับ 2นะครับก็คือการไม่สร้างมลพิษให้แก่ตนเองและผู้อื่นนะครับ ทั้งทางอากาศ น้ำ เสียง และขยะนะครับ 3นะครับ ถ้านักเรียนพบว่ามลพิษต่างๆเนี่ย มีปริมาณมากจนส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ เราก็ควรแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้ดำเนินการลดหรือหยุดต้นเหตุแห่งมลพิษนั้นๆนะครับ 4. ถ้ามีความจำเป็นนะครับ ต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่มีมลพิษต่างๆเนี่ย ควรใช้เวลาอยู่ให้น้อยที่สุดนะครับ และมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ เช่นที่ครอบจมูก และปากนะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องปิดหูนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่ที่มีเสียงดังหรือเสียงรบกวนนะครับ ต่อมาครับคือเรื่องของสภาพถนนและการจราจรนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับต่อสุขภาพก็คือ 1. สภาพถนน ปัจจัยเสี่ยงจะพูดถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ 1 ก็คือเรื่องของสภาพถนนครับ สภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ถนนแคบ ไม่มีช่องแบ่งเส้นทางเดินรถนะครับ ทางโค้งบนภูเขาที่ไม่มีแนวเหล็กป้องกันนะครับ ไม่มีทางเท้า ไม่มีสะพานลอยคนข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง 2นะครับคือสภาพการจราจรนะครับ เช่นการจราจรที่คับคั่ง รถขี่กันเร็วนะครับ แล่นเร็ว แล้วก็มีการแข่งรถจักรยานยนต์บนท้องถนนนะครับ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง 3 คือเรื่องของทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ เช่นมีหมอกควันมาก จนมองไม่เห็นทางนะครับ หรือฝนตกหนักเวลากลางคืน อันนี้คือปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะครับ การเดินเท้านะครับ เช่นข้ามถนนอันนี้คือพฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่เกิดเกี่ยวกับการจราจรนะครับ เช่นการเดินเท้านะครับคือการที่เราข้ามถนนอย่างไม่ระมัดระวังนะครับ การไม่ข้ามทางม้าลายหรือสะพานลอยนะครับ ไม่เดินชิดขวามือ ไม่เดินบนทางเท้าหรือเดินล้ำเข้ามาบนถนนนะครับ การวิ่งตัดหน้ารถที่กำลังแล่นมาเพราะคิดว่าคงจะข้ามได้โดยที่รถไม่ชนนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมแล้วนะครับคือตัวเราทำมันลงไป 5นะครับการใส่เสื้อผ้าสีมืดทึบในเวลากลางคืนแล้วเดินริมถนนหรือเดินข้ามถนนซึ่งคนขับเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ 6คือการหยอกล้อหรือเล่นกันขณะข้ามถนน หรือเดินริมถนนที่ไม่มีทางเท้านะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมของเรานะครับที่ทำให้มันเสี่ยงต่อสุขภาพ การขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับก็ได้แก่การที่ ผู้ขับขี่นะครับยังขับขี่ไม่ชำนาญแล้วขับขี่บนท้องถนนที่มีการสัญจรมากนะครับ 2คือการดื่มสุราแล้วขับรถ นะครับ 3ไม่สวมหมวกนิรภัย นะครับก็คือการที่ผู้ขับขี่มีพฤติกรรมที่มันเสี่ยงต่อ สุขภาพนะครับ 4ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ 5มีพฤติกรรมขับรถเร็ว และ 6ครับฝ่าฝืนกฎจราจร นะครับยังต่อกันที่พฤติกรรมนะครับพฤติกรรมของการโดยสารรถยานพาหนะนะครับที่อาจจะเสี่ยงต่อสุขภาพได้นะครับก็คือ 1. การขึ้นและลงขณะที่รถหรือเรือยังจอดไม่สนิทนะครับ 2. ห้อยโหนรถโดยสารประจำทางหรือยื่นแขนข้อศอกหรือมือออกนอกตัวรถนะครับ 3. แย่งกันขึ้นลงรถหรือว่าเรือ 4. นั่งยืนหรือเดินบนกาบเรือนะครับ 5. ยืนล้ำเส้นขณะรอรถไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน การเดินเท้านะครับ แนวทางการป้องกันเลยก็คือ 1. ให้เราข้ามถนนอย่างระมัดระวังนะครับ 2. ข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือว่าใช้สะพานลอยนะครับ 3. เดินชิดริมขวามือของตนเอง ถ้า มีทางเท้าให้เดินบนทางเท้านะครับ 4. ไม่วิ่งตัดหน้ารถที่กำลังแล่นมานะครับ 5. สวมเสื้อผ้าสีสว่างเช่นขาวเหลืองขณะเดินข้ามถนนหรือขณะเดินริมถนนในเวลากลางคืนนะครับเสื้อผ้าแสงสว่างเนี่ยสีสว่างก็ช่วยให้คนขับมองเห็นได้ง่ายขึ้น 6นะครับไม่หยอกล้อกันขณะเดินข้ามถนนหรือว่าขณะเดินริมถนน ที่ไม่มีทางเท้านะครับ แนวทางการป้องกันนะครับสำหรับการขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คือ 1 นะครับ ควรหัดขับขี่รถให้ชำนาญก่อนนำรถออกสู่ถนนที่มีการสัญจรมากนะครับ ขณะขับขี่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ประมาท 3 นะครับ ไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ หรือถ้าจำเป็นให้ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ เช่นหูฟังนะครับ 4 ไม่ควรขับรถเร็วกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด นะครับ 5 ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร ในการป้องกันนะครับสำหรับการโดยสารยานพาหนะก็คือ 1. ขึ้นและลงเมื่อรถหรือเรือจอดสนิทแล้ว 2. ไม่ห้อยโหนรถโดยสารประจำทาง และไม่ยื่นแขน ข้อศอก หรือศีรษะออกมานอกรถ 3. ขึ้นลงรถหรือเรืออย่างเป็นระเบียบนะครับ ไม่แย่งกัน 4. ไม่นั่ง ยืน หรือเดินบนกาบเรือนะครับ 5. ไม่ยืนล้ำเส้นขณะรอรถไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน ต่อไปนะครับเรื่องสารเสพติดนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็คือสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ ที่มันเสี่ยงต่อสุขภาพก็คือ1นะครับการที่เราอยู่ในแหล่งที่มีสารเสพติดแพร่ระบาดนะครับ เช่นชุมชนที่มีผู้เสพหรือผู้ขายนะครับ สถานบันเทิงที่มีการใช้สารเสพติดนะครับ 2 คือการที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ขาดแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตนะครับ 3นะครับคือการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ใช้สารเสพติด อาจถูกชักชวนไปเสพสารเสพติดได้นะครับ 4 คือปัญหาจากการเกิดปัญหาชีวิตนะครับ แล้วหาทางออกด้วยการพึ่งสารเสพติดนะครับ อันนี้คือสภาพแวดล้อมนะครับ คือส่วนนอกนะครับ เป็นปัจจัยเสี่ยง ต่อมาคือพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ก็คือปัจจัยภายในของเรานะครับ ก็คือ 1 เช่นมีความอยากรู้อยากลองสารเสพติดนะครับ 2. คบกับคนที่ใช้สารเสพติด หรือมีพฤติกรรมเกเร ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่จะใช้สารเสพติดนะครับ 3. ชอบเที่ยวในสถานบันเทิงนะครับ ซึ่งอาจมีคนใช้สารเสพติด และอาจถูกชักชวนให้เสพติดได้นะครับ แนวทางการป้องกันนะครับ 1 เลยก็คือไม่ทดลองใช้สารเสพติดนะครับ 2. ไม่คบกับคนที่ใช้สารเสพติด หรือบุคคลที่เกเรและมีแนวโน้มว่าจะใช้สารเสพติดนะครับ 3. หลีกเลี่ยงการเที่ยวในสถานบันเทิงนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ ปัจจัยเสี่ยงก็คือการที่เราสร้างที่อยู่อาศัยนะครับในสภาพภูมิประเทศ หรือภูมิอากาศที่เสี่ยงต่อเกิดการเกิดภัยธรรมชาตินะครับ เช่น สร้างอยู่ในพื้นที่แนววงแหวนแห่งไฟนะครับ เป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งมันจะเสี่ยงนะครับต่อการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ หรือว่าเขตพื้นที่ใกล้ภูเขาซึ่งเกิดเสี่ยงต่อการเกิดดินโคลนถล่มนะครับ เมื่อฝนตกหนัก หรือจะเป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำนะครับ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ก็คือพฤติกรรมของตัวเรานะครับ ก็คือการนะครับที่เราไม่รับฟังข่าวสาร การเตือนภัยเรื่องภัยธรรมชาตินะครับ จึงไม่สามารถเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ได้ทันนะครับ 2. ไม่เชื่อข่าวสารที่ได้รับว่าจะเกิดภัยพิบัติในสถานที่ที่ตนเองอาศัยอยู่หรือไปท่องเที่ยวนะครับ แนวทางการป้องกันนะครับสำหรับภัยพิบัติเลยคือ 1 นะครับ ฟังข่าวสารการเตือนภัยเรื่องธรรมชาติจากสื่อต่างๆนะครับ เพื่อให้ทราบว่าภัยธรรมชาติเนี่ยจะเกิดที่ใดได้บ้างนะครับ ผลกระทบเป็นอย่างไร และเพื่อเตรียมตัวป้องกันหรือรับมือได้ทันนะครับ 2นะครับ เชื่อข่าวสารที่มาจากทางราชการในเรื่องภัยธรรมชาติ แต่ถ้ามาจากแหล่งอื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้เชื่อไว้ก่อน แต่ถือคติซะว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ 3. จัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้และอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ในบ้านเสมอนะครับ เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับ 4. ฝึกซ้อมการหนีภัยธรรมชาติอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถหนีเอาตัวรอดหากเกิดภัยธรรมชาติได้นะครับ ต่อไปนะครับคือเรื่องภัยจากโจรผู้ร้ายนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับของเราที่มีต่อสุขภาพนะครับ จากโจรผู้ร้ายก็คือ 1 นะครับ การอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือสถานที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับ เช่นอยู่ในซอยลึก เปลี่ยว มืด ไม่มีไฟทางนะครับ หรือว่ามีผู้ติดสารเสพติดอยู่บริเวณที่พักอาศัยจำนวนมากนะครับ 2. สภาพสังคมและเศรษฐกิจนะครับทำให้คนที่ตกงานเนี่ยเกิดความเครียดนะครับ แล้วก็เกิดการลักขโมยหรือปล้นชิงทรัพย์มากขึ้นนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่ตัวเราทำนะครับ ก็คือเช่นการเดินไปอยู่ในที่เปี่ยวนะครับ หรือลับตาคนเพียงลำพังนะครับ การถือกระเป๋าอย่างไม่ระมัดระวังนะครับ การสวมเครื่องประดับมีค่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนะครับ รวมทั้งผู้หญิงที่แต่งกายเปิดเผยร่างกาย หรือรัดรูปจนเกินไปนะครับ ก็อาจที่จะเสี่ยงต่อการถูกข่มขืนได้นะครับ แนวทางป้องกันเลยนะครับก็คือ1นะครับพยายามไม่อยู่ในที่เปี่ยวหรือที่ลับตาคนเพียงลำพังนะครับ ควรถือกระเป๋าอย่างระมัดระวังนะครับโดยจับไว้อยู่กับตัวนะครับหรือถืออุ้มไว้ด้านหน้านะครับ3นะครับก็คือไม่สวมเสื้อเครื่องประดับล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนะครับ ถ้ามีความจำเป็นนะครับก็สวมใส่อย่างมิดชิดเรียบร้อยนะครับอย่าให้พวกมิจฉาชีพมันเห็นได้นะครับ 4แต่งกายมิดชิดเรียบร้อยนะครับไม่แต่งกายรัดรูปหรือว่าล่อแหลม หรือเปิดเผยให้เห็นรูปร่างจนเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของพิษในอาหารนะครับปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพเลยก็คือสารพิษต่างๆ ที่ตกค้างอยู่ในพืชผักนะครับเช่นสารฟอร์มาลีนที่แช่อาหารทะเลนะครับปลา หรือผักที่มีพิษนะครับ สารสังเคราะห์มีพิษนะครับที่ใส่ลงไปในอาหารเพื่อตกแต่งสีให้ ดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคนะครับ ความไม่สะอาดของอาหารและการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหาร ต่อมาครับคือพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับสำหรับสารอาหารหรืออาหารที่มีพิษนะครับก็คือ 1. การที่เรารับประทานอาหารสีฉูดฉาดนะครับก็มีโอกาส ครับ 2. การรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ดิบหรือว่าสุกๆดิบๆนะครับ 3. รับประทานอาหารที่ปรุงไม่ถูกสุขลักษณะ 4. รับประทานอาหารที่อยู่ในภาชนะที่ไม่สะอาดนะฮะ 5. รับประทานอาหารที่ตนเองเคยแพ้อาหารประเภทนั้น 6. รับประทานอาหารที่มีสารพิษตกค้างหรือคาดว่ามีสารพิษตกค้างอยู่นะ 7. รับประทานอาหารเหลือค้างคืนหรืออาหารที่มีแมลงวันตอม ทุกอย่างนี้นะครับก็เป็นพฤติกรรมที่จะเสี่ยงต่อสุขภาพของเรา แนวทางการป้องกันเลยนะครับก็คือ1นะครับไม่รับประทานอาหารที่มันมีสีฉูดฉาดนะครับไม่รับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่สุกๆดิบๆนะครับ ไม่รับประทานอาหารที่ปรุงไม่ถูกสุขลักษณะนะครับไม่รับประทานอาหารที่อยู่ในภาชนะที่ไม่สะอาด ไม่ทานอาหารที่ตนเองเคยแพ้มาแล้ว แล้วก็ไม่ทานอาหารที่มีสารพิษตกค้างหรือเราคาดว่ามันจะมีสารพิษตกค้างอยู่นะครับ ต่อไปครับก็คือเรื่องของเครื่องเล่นในสวนสนุกนะครับปัจจัยเสี่ยงเลยนะครับก็คือ 1. การที่ใช้งานเครื่องเล่นมานานนะครับแล้วก็ขาดการบำรุงดูแลนะครับ ความบกพร่องนะครับของผู้ควบคุมเครื่องเล่นนะครับ การขาดอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยของเครื่องเล่น 7.2 ครับพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับก็คือ 1. เล่นโลดโผนขาดความระมัดระวังนะครับ 2. ไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามผู้ควบคุมเครื่องเล่น นะครับ 3. เล่นเครื่องเล่นที่เก่าซึ่งดูแล้วอาจไม่ปลอดภัยนะครับ 4. เล่นเครื่องเล่นที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับ 5. ไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องเล่น แนวทางการป้องกันนะครับก็คือ 1. ต้องเล่นอย่างระมัดระวังไม่เล่นโลดโผนนะครับ ต้องเชื่อฟัง ผู้ควบคุมเครื่องเล่นและปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ 3. ไม่เล่นเครื่องเล่นที่เก่านะครับซึ่งดูแล้วอาจ ไม่ปลอดภัยนะครับ 4. ไม่เล่นเครื่องเล่นที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะครับ 5. ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่ติดไว้กับเครื่องเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นผังสรุปสาระสำคัญนะครับ การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ใน ทุกๆวันนะครับนักเรียนมันมีความเสี่ยงที่จะเกิด อันตรายต่อสุขภาพทางนั้นนะครับสิ่งที่เราควรวิเคราะห์ก็คือพฤติกรรม เพราะพฤติกรรมนะครับเกิดจากตัวเรานะครับเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนะครับที่มันจะเสี่ยงไปต่อสู่ การเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับส่วนในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับเราก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับเช่นสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีนะครับเราก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปตรงนั้นนะครับ ก็ สำหรับ การเรียนในบทนี้นะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะครับถ้าเกิดใครดูแล้วสนุกหรือว่าชอบนะครับหรือเข้าใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูบ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ